เมาส์กันหนัก อั้มเลิกพก เหตุ unfollow ไอ จี ความจริงเป็นแบบนี้เช็คเลยเหตุเพราะวันก่อนมีข่าวลือหนาหูออกมาว่อนโซเชียลว่าความรักครั้งล่าสุดของซุปตาอั้มพัชราภาและหนุ่มไฮโซพกประธานวงอาจถึงคราวสั่นคลอนอีกครั้งซะแล้ว เพราะชาวเน็ตเขาจับสังเกตเห็นว่าสาวอั้มกด unfollow ไอ จี ของฝ่ายชายไปและล่าสุดเพจของสาวอั้มได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้แทนซุปตาคนดังแล้ว โดยบอกไว้ว่า เห็นมีหลายคนแชร์ข่าวกรณีพี่อั้มเลิกติดตาม ไอ จี คุณพก แอดมินขออนุญาตชี้แจงนะคะ ไม่อยากให้ใครหลายคนเข้าใจผิด พี่อั้มไม่ได้เพิ่งเลิกติดตาม แต่เลิกติดตาม ไอ จี ของคุณพกตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่อั้มก็ไม่เคยกดติดตามอีกเลย ตลอดปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังดีเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ยังไปทานข้าวถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลยค่ะไม่ได้ follow ไอ จี กัน ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะ ใคร เอฟ ซี คู่นี้ หายห่วงได้เลยค่ะ รอลุ้นกันต่อสรุปว่ารักแม่ยังดี อินเลิฟหวานแหววเหมือนเดิมเปี๊ยบ เอฟ ซี หายห่วงได้เลยจ้าขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก We Love อั้มพัชราภานะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ